สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสื่อสร้างสรรค์ ชุมชนเข้มแข็งของพวกเราค่ะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราเดินทางมาถึง EP ที่ 17 กันแล้วค่ะ EP ที่มีชื่อว่าตลาดน้ำสีขาว ชุมชนเป็นสุข สร้างสรรค์สังคมสุจริตค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ต้องบอกนะคะว่าเป็นโอกาสดีๆค่ะ ที่ทางรายการของเราค่ะ ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดี สังคมที่สุจริตไปพร้อมกับทุกท่านค่ะ ซึ่งเรานะคะจะมีพี่น้องค่ะ จากเครือข่ายองค์กรชุมชน รวมถึงคนรุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นกำลังที่สำคัญที่จะมาสร้างสังคมที่สุจริตไปพร้อมกันค่ะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติจากประธานสภาองค์กรชุมชน รองประธานสภาองค์กรชุมชน และที่ปรึกษาองค์ประธานสภาองค์กรชุมชนของเขตตลิ่งชันค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ถึงเรื่องราวถึงประสบการณ์ ถึงเรื่องราวดีๆ ที่พวกเขาเหล่านี้ค่ะได้ทำมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสังคมที่สุจริตก็ดี หรือแม้แต่การต่อต้านสังคมที่ทุจริตก็ดีค่ะ เรานะคะจึงอยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ มาแบ่งปันมาแชร์ให้กับพี่น้องให้กับผู้ชมทุกท่านได้รับฟังค่ะ และวันนี้ค่ะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการโดยดิฉัน มีมี่ เพชรดาศรัทธารัตนไตรค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารู้จักกับวิทยากรทั้ง 3 ท่านที่น่ารักของเราค่ะเรียนเชิญค่ะ รองประธานสภาองค์กรชุมชนเขตตลิ่งชันค่ะ นายนาถโพสิทธิ์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ มาแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องทุกท่านได้รู้จักค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายนาถ โพธิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรองประธานสภาองค์กรชุมชนมา2 วาระนะครับ อดีตผมก็ทำงานอยู่รัฐวิสาหกิจกพดมา พอเกษียณมา 2556 ก็มาเป็นประธานชุมชนอยู่2 วาระ แล้วก็มาเป็นรองประธานสภาองค์กรชุมชนก็ทำงานร่วมกัน ก็หลายๆเรื่องทุกเรื่องนะฮะ ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อน แล้วพอดีก็มาทำงานร่วมกับปปท.ด้วยอีกก็เดี๋ยวก็จะชี้แจงต่อไปในช่วงหน้า ถ้ามีปัญหาในเรื่องที่ไปติดตามผลงานที่เสนอปปท.นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่นาเช่นกันค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราได้การแนะนำตัวจากทั้ง3ท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มใช่ไหมคะ ค่ะ ถึงเวลานะคะ ที่หนูขออนุญาตนะคะ เจาะลึกเลยแล้วกันนะคะค่ะ พี่นาคะในฐานะค่ะ รองประธานสภาองค์กรชุมชนของเขตตลิ่งชันค่ะ อยากจะถามพี่นาค่ะว่าอะไรคะที่ทำให้พี่นาค่ะลุกขึ้นมาขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยน อะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่กระตุ้นให้พี่นาต้องลุกขึ้นมาขับเคลื่อนเรื่องนี้ค่ะพี่นา
อันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะฮะ ว่าหลายๆโครงการ ไม่ว่าในพื้นที่ตลิ่งชันหรือนอกพื้นที่ตลิ่งชัน ที่มัน ไม่สำเร็จตามเป้าหมาย นะฮะแต่นี้เราเห็นแต่ยิ่งในพื้นที่เราเนี่ย เราก็จะให้มันผ่านเลยไปไม่ได้ ใช่ไหมฮะเพราะว่าพื้นที่อื่นเราก็ยังไม่กล้าไปก้าวล่วง แต่ทีนี้เราเห็นว่า มันเป็นภาษีของพวกเราประชาชนทั้งนั้นแต่ทีนี้ เดือนก็แล้ว2 เดือนก็แล้ว3 เดือนก็แล้วตามที่คุณตั้งเป้าไว้มันไม่เสร็จสักทีหนึ่ง ผมก็เป็นเครือข่ายของปปท.เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้อง เสนอไปให้ทางปปท.ได้รับทราบเพราะว่าเราเป็นเครือข่าย เรามีภาคประชาชน จากทางอาสาสมัครคุมประพฤติเพราะเราจะมีการประชุมกันเป็นประจำ นะฮะ เมื่อใครมีปัญหาใครมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแจ้งมาหรือทางผมนี่ก็จะออกไปสำรวจทั่วพื้นที่ของตลิ่งชันเป็นประจำ อย่างเช่นตัวอย่างเราเห็น ถนนเลียบทางรถไฟฉิมพียกตัวอย่างไปเลยนะฮะที่สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ก็คือว่า เดือนสิงหาจะเสร็จ อ้าว ไม่เสร็จก็เปลี่ยนสัญญาไปกันยาในป้ายกันยาก็ไม่เสร็จเป็นตุลาตุลาก็ไม่เสร็จเป็นธันจนสุดท้ายธันวา 66ก็ยังไม่เสร็จก็มาเสร็จเอา67นะฮะซึ่งทางคณะปปท.ก็ได้มาประชุมที่ศูนย์ของ ตลาดน้ำตลิ่งชันนี่ไปดูท้องที่กันถึง3 ครั้ง จนกระทั่งเจอเจ้าภาพ <laughs> ทางหน่วยพิเศษท่านก็เป็นเจ้าภาพ จัดการซ่อมแซมให้จน ตอนนี้ ก็ได้รับการสรรเสริญดีเยี่ยมเพราะว่าปรับปรุง ได้มาตรฐานแล้วก็ยังมีปรับปรุงในเรื่องของ ไฟฟ้า ของทางด้านถนนเลียบฉิมพีเนี่ย หรือทางทั่วไปโดยมากก็จะโดนตัดขโมยสายไปก็เปลี่ยนแปลงเป็น พาดสายไฟข้างบน ด้วยคือแถมให้อีกแล้วก็ ผมก็พยายามติดตามโครงการหลายๆโครงการ ก็ยังมีโครงการต่อไปอีกที่ทางปปท.ก็ได้มาร่วมประชุมกับสำนักงานเขต ก็สิ้นเดือนนี้ก็จะหมดสัญญาอีกแล้วแต่งานก็คงไม่เสร็จอีกนี่แหละครับที่ เล่าไป ต้นๆแต่ก็ยังมีงานอยู่ที่อีกหลายงาน ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นาฏค่ะพี่นาฏค่ะแล้วก็อย่างที่ฟังที่พี่นาฏกล่าวมาข้างต้นนะคะรู้สึกว่าโอ้โหการขับเคลื่อนของพี่นาฏคือเราพบปัญหามาจริงๆเราก็เลยลุกขึ้นมาขับเคลื่อนค่ะเพราะว่าเราจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วค่ะในปัญหาเกี่ยวกับปัญหานี้ใช่ไหมคะพี่นาฏคะแล้วก็
ใช่ครับ
อะไรคะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะเกี่ยวกับที่เราได้ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนเรื่องนี้ค่ะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชุมชนของเราบ้างคะพี่นาฏ
การเปลี่ยนแปลงในเรื่องในชุมชนก็มีการตื่นตัวขึ้น ก็มี คนมาแจ้งเบาะแสจะไม่เฉพาะตลิ่งชันนะฮะตอนนี้หลายๆเขตเขาบอกมีปัญหาก็มาแจ้งผมได้เดี๋ยวผมก็จะส่งไม้ต่อไปให้ปปท.ทั้งเขตธนเขต บางกอกใหญ่นะฮะบางกอกน้อยอะไรเนี่ยนี่ก็ต้องการแจ้งมาผมก็จะทยอยแจ้งไปให้ปปท.ทราบต่อไปไว้กันนะฮะ อันเนี้ยเพราะว่า บางเรื่องทางปปท.ก็ลงไปแล้วที่เขต ธนบุรีนะยกกับตัวอย่างให้ฟังแต่สถานที่ตรงไหนก็ยังไม่ได้บอกนะเพราะว่าก็ลงไปดูแลไปอะไรให้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในชุมชนน่ะโอเคประชาชนหลายๆ ที่ทั้งพื้นที่ ก็มีการตื่นตัวมีการ ต้องเฝ้าระวังแล้วนะฮะ แล้วก็อยากดีใจที่สำนักเขตตลิ่งชันมีการปรับปรุงเมื่อก่อนจะซ่อมแซมจะทำอะไรไม่เคยมีป้ายประกาศประติด ไม่เคยแต่ตอนนี้มีการติดละเอียดชัดเจน ที่ผมหนิงสามารถรู้ได้เลยว่า อันเนี้ยจะเสร็จสัญญาเสร็จเมื่อไหร่งบประมาณเท่าไหร่และ จะต้องเปลี่ยนแปลงจะทำอะไรบ้างเนี่ยก็เลยมีจุดที่เราได้ และได้เห็นความ เรียกว่ามันอาจจะล่าช้ามันคงจะไม่ตรงไปตามสัญญาที่เสร็จ นะเบื้องต้น แต่เมื่อกี้พี่อ้อยบอกว่าเราต้องพัฒนาเด็กอันนี้ผม ก็ได้ทำเรื่องกับทางปปท.แล้วคุยกันแล้วนะฮะในปี68เนี่ย ในฐานะที่ผมอีกหมวกหนึ่งก็คือเป็นประธาน คณะกรรมการศึกษาโรงเรียนวัดชัยพฤกษ์ยกตัวอย่างเลยเพราะผมก็ได้คุยกับผอ.แล้วว่าจะให้ทางปปท.เนี่ยมาทำกิจกรรมมา สอนเด็กป.5 ป.6 ก่อนเพราะว่าเด็กเป็นพื้นฐาน นะฮะเป็นพื้นฐาน สำคัญยิ่ง แล้วก็โรงเรียนเนี่ยอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยเป็นต้นแบบด้วย ในเรื่องอาหารกลางวัน ในเรื่องหลายๆเรื่องเพราะว่าทางโรงเรียนนี่ก็มีงบประมาณเยอะเหมือนกัน นะฮะที่เห็นเพราะฉะนั้น สำคัญเรื่องอาหารกลางวันตอนนี้ขนาดยังไม่ได้ลงมาแต่ทางโรงเรียนที่ปรับปรุงอาหารได้เยี่ยมแล้วนี่ยกตัวอย่าง นะครับเนี่ยผมก็พยายามในปี 68 ปปท.ก็รับทราบไปแล้วกับท่านผอ.ว่าจะทำกิจกรรมไปสอนเริ่ม จากโรงเรียน เล็กๆไปก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายให้ทั่วในพื้นที่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่นาฏค่ะคือต้องบอกค่ะว่าพี่นาฏก็คือได้รับ ความร่วมมือจากคนในชุมชนค่ะแล้วก็รวมถึงคนนอกพื้นที่ด้วยค่ะแล้วก็มีการตื่นตัวค่ะรวมถึงนะคะทางเขตที่พี่นาฏได้กล่าวไปข้างต้นค่ะว่าก็มีการแจ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะหลังจากที่เราได้มีการขับเคลื่อนไปค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ค่ะหนูเกิดคำถามค่ะพี่นาฏแต่ว่าเหมือนว่าพี่นาฏก็จะกล่าวไปค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วเกี่ยวกับการหนูก็จะถามว่ายกตัวอย่างค่ะโครงการหรือว่า สิ่งที่เราได้ขับเคลื่อนไปแล้วแล้วก็เกิดผล แต่ว่าพี่นัทก็ได้กล่าวไปแล้วค่ะว่าโรงเรียนใช่ไหมคะที่เราได้ลงค่ะแล้วก็เจาะลึกไปค่ะ และอยากจะทราบค่ะพี่นาฏว่านอกจากโรงเรียนค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรามีแผนแล้วก็วางแผนอะไรไหมคะที่เราจะขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ก็อันนี้แหละครับเป็นแผนที่จะได้เสนอและจะมาประชุมกันจากสภาองค์กรชุมชนต่อไปนะฮะแล้วก็จะรอพี่เป้ด้วย <laughs> ทางพช.ด้วยครับที่จะมาประชุมและอาจจะเป็นการประชุมใหญ่ประชุมนักโซนเพื่อให้เขาแจ้งปัญหาต่างๆมาด้วยครับผมนี่กำลังวางแผนกำลังคิดกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
ว่าจะต้องกับพี่อ้อยจะต้องมีการประชุมใหญ่เร็วๆนี้ครับ
ขอบ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นาฏค่ะ คือต้องบอกเลยค่ะว่าเราก็คือมีการวางแผนค่ะ ที่จะขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็กระจายค่ะเรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆ แล้วก็ลงไปในขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาพื้นที่ต่างๆ อย่างที่พี่นาฏได้กล่าวไปข้างต้นค่ะ แล้วก็ทางทั้งสามท่านค่ะ ได้ทิ้งทวนค่ะ ได้กล่าวถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันมาทุกท่านค่ะว่าเราต้องมีการมีบทบาทหน้าที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนของเราค่ะค่ะพี่นาฏคะ ถ้าจะให้การทุจริตค่ะหมดไปจากประเทศไทยค่ะ สังคมมีความที่สุจริตมากยิ่งขึ้น พี่นาฏมีข้อเสนออย่างไรคะ ถ้าอยากจะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงค่ะ
ถ้าให้จะถามว่าให้มันหมดไปมันยากนะฮะมันยากแต่ถามว่าทำยังไงให้อันดับของประเทศไทยไปดีขึ้นจากที่100
ค่ะ
กว่าแล้วเราได้อะไรฮะคะแนนได้35ของทั่วไปเราทำยังไงที่จะให้มันเป็นเลข2ตัว <laughs> ไอ้เลขตัวเดียวต้องไม่ต้องไปหวังในการจัดอันดับอันนี้แต่ว่าเราก็ต้องพยายามค่อยๆทำไปแต่ในตัวผมถ้ายังมีลมหายใจอยู่ผมก็จะติดตามแล้วก็จะทำไปเพื่อจะได้ดีขึ้นประเทศไทยก็จะได้ไต่ลำดับปลอดจากคอร์รัปชันมากขึ้นหรือการทุจริตให้มันน้อยลงแต่เรื่องหมดไปมันเป็นไปไม่ได้ยา
ค่ะ
กนะเพราะฉะนั้นแต่เราทำยังไงที่ให้มันน้อยลงน้อยลงนะแต่สิ่งสำคัญที่จริงผมก็ที่พี่ชูบอกไปว่านะเริ่มต้นก็คือท่านอาจารย์มุกดาไทยหอมอดีตท่านประธานสภาองค์กรท่านเก่าท่านก็เป็นผู้ร่วมงานที่เข้มแข็งนะและตอนนี้ผมก็คล้ายๆกับไปทำงานแทนท่านหลายๆเรื่องแล้วก็ท่านสุวัฒน์ที่เป็นประธานรพปลประชาคมเมืองคุณสมชายแย้มเวชแล้วก็ทางกลุ่มคุมประพฤตินะฮะก็ได้รับร่วมมือจากกรมคุมประพฤติได้ดีทุกๆหลายๆเรื่องทุกเกือบทุกอย่าง เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีพลัง มีความเข้มแข็งได้ ทุกวันนี้นะครับก็ ขอบคุณครับ
ค่ะพี่นาฏคะในฐานะค่ะรองประธานสภาองค์กรชุมชนของเขตตลิ่งชันค่ะอะไรคะคือต้นทุนค่ะหรือว่าสิ่งที่สำคัญค่ะในการที่เราสามารถทำงานพัฒนาทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งด้วยตัวเองได้ค่ะโดยที่ไม่ต้องรอหรือว่าพึ่งจากทางหน่วยงานอื่นๆค่ะ
ก็ เรามีความร่วมมือ กันทุกภาคส่วนนะฮะ ทั้งที่บอกกันแล้วว่าทั้ง6แขวง แล้วเราได้รับ ความร่วมมือจาก ไม่ว่าจะเป็นประชาคมอปปลหรือว่าอสหรืออะไรใน เขตตลิ่งชันนี่เป็นปึกแผ่นกัน ร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือกันทั้งสภาวัฒนธรรมด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง แล้วเราไม่มีการแบ่งแยกแบ่งกลุ่ม หรือว่า ต้องคนนี้จะต้องเป็นประธานคนนี้จะต้องเป็นประธานแต่ละกลุ่มแต่อะไรเราไม่มีเรา สามัคคีร่วมกันจัดสรรตำแหน่งตามที่แต่ละคนมีความรู้ความสามารถนะ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ปัญหาของเรื่องเด็กและเยาวชน อันนี้ก็บอกหน่อยว่าจะทำยังไงแต่ว่าถ้าพูดไปแล้วต้องขอบคุณปปช.นะฮะเพราะว่าเขาเอาเด็ก To be number one แล้วก็เด็กในตลิ่งชันส่วนหนึ่ง แล้วก็หลานผม2 คน 17 กับ 19 นะฮะก็ไปอบรมด้านเยาวชนมาหลายครั้ง ทั้งที่โรงแรม หลาย 2-3 ครั้งแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่สนามบินน้ำอันนี้ก็เลยช่วยมากระตุ้นฝัง เรียกว่าทำให้เขา เห็น อะไรหลายๆอย่างของโครงการที่มันจะมีปัญหาขึ้น เนี่ยแหละครับแล้วผมก็อาศัย เด็กรุ่นนี้แหละครับที่ปรึกษาและช่วยให้เขาแนะนำให้ด้วยอะไรด้วยแล้วก็ช่วยทำสคริปต์ทำอะไรทำรูปทำอะไรให้นี่ก็นี่แหละครับก็ใช้ เยาวชนแต่ว่าต่อไปเนี่ยก็จะเริ่มให้เยาวชนก็มีบทบาทมากๆยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่ความร่วมมือของพวกเราเรามีทุน ทั้งทุนทรัพย์ หมายความว่าเรามีกำลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรามีความร่วมไม้ร่วมมือเหมือนอย่างท่านที่ปรึกษาท่านบอกว่าตลิ่งชัน คล้ายๆว่าเป็น มีประธานที่เข้มแข็งทุกๆอย่างแล้วก็ไม่มีการอะไรโจมตีกันไม่มีอะไรกันแบ่งแยกอะไรกันช่วยเหลือ สามัคคีกันนะฮะเป็นปึกแผ่นเพราะนั้นเราก็เลยอยู่แบบ พี่น้องกัน ทำให้สภาองค์กรชุมชนของตลิ่งชันนี่ เป็นที่ ชื่นชอบและที่ประทับใจของพวกเราครับขอบคุณครับ